ขอความเจริญสุขสวัสดีจงบังเกิดมี แก่ท่านผู้ติดตามและท่านผู้รับฟังทั้งหลาย ในคลิปนี้ทางพระคาถาศักดิ์สิทธิ์ ดอทคอม จอมขมังเวทย์ จะขอนำเสนอพระคาถาเพชรชาตรี นำมามอบนำมาบอกกล่าวแก่ท่านทั้งหลาย เพื่อประดับความรู้ความเข้าใจของท่าน ที่มีต่อพระคาถา ให้มีเพิ่มพูนสูงขึ้นยิ่งๆต่อไป คาถาเพชรชาตรี เป็นคาถาภาวนาปลุกเสกเอามือลูบไปทั่วตัว เป็นคงทนชาตรีแก่อาวุธทั้งปวง เสกหมากกินก็ได้เสกข้าวกินก็ได้อยู่คงแก่อาวุธ ทั้งสิ้นแล คาถาเพชรชาตรีมีใจความดังต่อไปนี้ นะโมพุทธายะ โอมแข็งมหาแข็งเนื้อหนังกูแข็งคือเพชรชาตรี แม้จะเอาค้อน และพเนินตีกูบอกมิได้เจ็บแต่สักน้อย แม้จะเอา กระบองเพชรมาต่อย กูบอกมิเข้า มิได้ร้อนร้าว แต่ปลายแขนโอมมั่นมั่นคงคง ยะถาพุทโมนะสวาโหม ฟังใหม่อีกครั้ง นะโมพุทธายะ โอมแข็งมหาแข็ง เนื้อหนังกูแข็งคือเพชรชาตรี แม้จะเอาค้อนแลพเนินตีกูบอกมิได้เจ็บแต่สักน้อย แม้จะเอาตะบองเพชรมาต่อย กูบอกมิเข้า มิได้ร้อนร้าวแต่ปลายแขน โอมมั่นมั่นคงคงยัตถาพุทโมนะสวาโหม และนี่ก็คือคาถาเพชรชาตรีที่ทางเรานั้น นำมามอบนำมาบอกกล่าวแก่ท่านทั้งหลาย ทางเรา หวังเป็นอย่างยิ่งว่า มันจะมีประโยชน์แก่ท่าน ไม่มากก็น้อย และท้ายที่สุดแห่งคลิปนี้ ทางเราขออ้างอิงเอาคุณพระศรีรัตนตรัยมีคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ คุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์ ทั้งหลาย จงรวมตัวเป็นตบะเดชะ ให้ทั้งหลายนั้นจงมีแต่ความสุขความเจริญในชีวิต ขอให้ทั้งหลายนั้นจงตั้งตนเป็นคนดีอย่าทรยศประเทศชาติ ตั้งมั่นในคุณงามความดี แสวงหาอย่างสุจริตใจ แล้วชีวิตท่านจะมีความสุข ขออำนาจคุณศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ที่มีในสากลโลกนี้ จงพิทักษ์รักษาตัวท่านทั้งหลายจากนี้และตลอดไป ขอให้จงโชคดีมีชัยกันทุกตนทุกคนทุกท่าน พระคาถาศักดิ์สิทธิ์ ดอทคอม จอมขมังเวทย์ ขอให้โชคดี